โอเคผมวันนี้เราก็จะไปทำคอนเทนต์ บ้านพี่กิตอีกแล้วนะครับโอ้โห ล้างรถแบบ ฟูเลยปะนี่ วันนี้เขาต้องไปล้างรถให้ฟูฟูไปเลยล้างทุกอย่าง ที่เป็นรถของเขาโอเค let's go เดี๋ยวไปเจอกันบ้านพี่กิตเลยดีกว่า หรือว่าจะถ่ายคลิปไปด้วยดีวะ ถ่ายไปด้วยกันเลยเอ้าถ่ายแล้วหมด ไม่ได้ออกมาดีดดิ้นนานแล้วขอสักหน่อยเถอะ โอ้ไหวต้องถือครีมกันแดดจังเลย หน้าใหม่พอดี โอ้ตอนแต่ละที่นี่ระเบิดแต่แท้เลย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ แม่งน้ำขึ้นโคตรหลาย จนที่ท่วมถนนเหรอ มองทำไมผมไม่ใช่ผู้หญิง ดูใส่ขาสั้นเลย ใครจะไม่มอง ไม่ใส่คอมเมนต์เลยถามว่าอยากได้คลิปแบบไหน แบบตัดหรือแบบเรียลไทม์แบบยาวๆก็บอกไม่ใส่คอมเมนต์บอกยากคน เราจะไปดีไหม ดูดูซ้ายดูขวาก่อน น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งวันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ พี่จับผมไม่ได้นะเพราะพี่ไม่ได้ทำงานนะครับ ส่วนผมก็จะจวดไปเลยครับผม ยังไม่เปิดน่าตอนเย็นพอดีแหละเรากลับมาจาก ชำระรถ มีแต่ใจ ที่พังพัง เราจะไม่หมด
เอาแบบสดๆไปเลยนะเซเว่นเลยซื้อเมื่อกี้นะครับ อื้อหือ หอมมาก นี่ มีอะไรมี เออสเปรย์วิตามิน เจลขัดที่
วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าแกจะอยู่ไหม เพราะว่าแต่ก็นัดแกไว้แล้วล่ะ บอกว่า พี่เออเดี๋ยวผมเข้าไปหานะครับ อะไรอย่างงี้ ไป
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านไอกิจสายแอบนะครับผม พาบักขาวมาล่างครับผม ว้า สวัสดีพี่กิตครับ <laughs> มาได้เศร้ากับหาเลาะเลยได้ผม ยาฉีดโซ่แล้ว
หยุดก่อน
ติดไว้ก่อน
A few moments later.
เราฉีดไว้รอบหนึ่งนะเราฉีดไว้รอบหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาฉีดซ้ำ เพราะมันจะต้องรอน้ำยาทำปฏิกิริยาอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบวินาทีอะ เสร็จแล้วถ้าแบบ ถ้ามีเครื่องแรงดันนี่ก็อัดได้เลย
อืม
น้ำฉีดได้เลยเห็นไหม
อ๋อสนใจทักได้นะครับ พี่กิตสายแอบ
นี่ตัวนี้
เจ้าคือ
เอากับช่องเจ้าเลยเนี่ยทักทักหาเจ้าเลยนะ เราไปส่งให้น้องๆนะ
เออน้ำยา
ไปดูแลใช่โซ่ชุดหนึ่งเท่าไหร่สี่พัน
เนี่ยครับ
ห้าพันแต่อันเนี้ยน้ำยาเนี่ย ถังหนึ่งเนี่ย แปดสิบเก้าบาท
ครับผม
ไปใช้ใช้ได้นานๆเลยเราล้างล้างไว้ครับเพราะว่าคราบพวกนี้แหละมันจะทำให้ โซ่มันเสีย
อ่าดูนี่ดูนี่โอ้โห
นี่ยังไม่ได้ขัดนะ
ครับ
ยังไม่ได้ขัดเลยเดี๋ยวถ้าเราขัดอีกสักหน่อยเนี่ยโอ้โหดำเลย
A few moments later.
ดูออกแบบนี้
อือหือ โซ่ไม่ใส่เพราะว่าโซ่ผมมันเป็นสีดำนะครับผม โซ่ผมเป็นสีดำโครเมียมนะครับ
ดูฝั่งนี้ เห็นไหม ดูดิน้ำเต็มเลยดำเลย
น้ำบักดำ ใสกิ๊ก
ให้มาดูเนี่ย ดูตัวค่าตรงคราบเลยเนี่ยออกหมดเลย
เห็นนั่นเป็นน็อตเลย
อ่าดูดิ เสร็จแล้วเราก็เคลือบไว้
เดี๋ยวของผมมันจะเป็นสีโซ่สีดำแล้วก็หมุดทองครับ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้ แต่มันก็ใสอยู่เดะเบิ่งสิ
ใส่เลยแหละ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะนะครับ <laughs> ขาวโบ๊ะ โอเค เราไปดูตอนล้างกัน โอ้โห อย่างใหม่เลย โสดไปเลยทีเดียวครับเรา
นี่เอามาหนาแท้
ก่อนและหลัง ก็หลังจาก
พูดไปเอาไปเลยเนาะ
ที่เรากำลังล้างรถนะครับ <laughs> แดดก็หายไปแล้ว หายไปไสก็บ่รู้ อิหยังวะ
ทันกันยังคงอยู่
เอาถ้าเคยบ่อยู่ไปกินวะ พอแล้ว
ดูนะ อย่างนี้ เหมือนออกจากโรงงานแล้วทีนี้นะ มันเช็ด เช็ดออก เหมือนจากโรงงานเลยวะ
แม่น มันหั้นดำครับ
ดำเหมือนดำเหมือนเหมือนจากโรงงานเนี่ย
ครับผมอยากจะ
จากน้ำตาลเลยดูดิ
เบื้องหน้าและเบื้องหลัง รถเราก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมเราก็อยู่กับพี่กิตสายแอบนะครับ ก็ได้ทำการล้างรถ เดี๋ยวเก็บของก่อน กับแกเป็นที่เรียบร้อย
พี่แกก็ล้างรถแบบกันเองมาก ผมว่าให้ทุกคนมาสัมผัสเอาดีกว่านะ เออ เอามาล้างแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราเก็บสายนี่ก่อนแป๊บนึง รู้สึกว่ามันจะระยงระยางเกินไปนะวัยรุ่น โอเคครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนหลังจากที่เราได้ล้างรถแล้วเราก็รู้สึกว่ารถจะใหม่ขึ้นเลยนะเนี่ย ฝนจะตกเด้อ ย่านอันเดียวเลยเลย ล้างรถแล้วฝนตกอยู่ คนละเรื่องเลย สี สีรถกับโซ่อะไรเนี่ย ใหม่กิ๊ก ดูโซ่ที่ผมให้ดูตอนเมื่อเช้าใช่ไหม ดำเลย ตอนนี้ โอ้โห ยังเงา ล้อ
ไหนเหมือนล้อใหม่เลยเหมือนยางใหม่เลย
ใส่นะครับ มาพี่กิตก็ดูนั่นนะ พี่กิตก็ล้างรถใหญ่ต่อนะครับ งานเยอะจริงๆ พี่กิตเราโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปขี่รถเล่นกันทีนี้ ล้างรถแล้วก็ไปขี่รถเล่น แล้วก็รถไปเก็บ
ขี่รถมาเล่นกัน
<laughs> แจ๋ว ใหม่กิ๊กเลย นี่ น้องขาวเราก็
ล้าง
หล่อ
ล้างแล้วไอ้ความแรงจะหาย
เขาแรงจะหาย
ใช่เพราะว่าหวงรถ
<laughs> ออกได้ว่าระบาดนี่ ตอนขึ้นขึ้นได้ดิ ตอนขึ้นขึ้นได้ แต่ตอนออกจะออกได้บ่บุออกได้บ่
ได้แล้ว
ตามรถเพิ่นเสียเงินอีก
ได้ปะได้
น่าจะ แบบขี่เฮ็ดสอบอยู่ <laughs> แบบขี่สอบมาอยู่ อึบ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 เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูนะครับเออ
ความแรงก็จะลดลงหน่อยนึงเพราะว่ากลัวเปื้อน
ละ ราคาก็จะเป็นกันเองนะครับ ก็มาล้างได้กับพี่กิตนะครับผม กันเองมากๆด้วย โอ้โห อย่างเงา โอเคครับ <coughs> ไม่สบายแต่ก็ยังมานะ เราเนี่ยมันช่างใจรักจริงๆเลยในการรักรถเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปขี่รถเล่นกันนะครับ เพราะว่า ก็ทำการล้างรถเรียบร้อยแล้ว สองฝั่งเลยดู เงาวิ่งเลย ยังแจ่มนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่กิตทำงานต่อเราไม่กวนแล้วครับ เย้ พี่กาวแล้วครับ สวัสดีครับผม โอเคครับพี่กิต นี่ก็เป็นพี่กิตสายแอบนะ เดี๋ยวใครสนใจเลย เดี๋ยวผมแปะ เฟซบุ๊กแกไว้นะ มันจะมีพวกน้ำยา ล้างโซ่ น้ำยาเคลือบเงาอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ <laughs> ป่าเรา ไปกันดีกว่า ว้าว โอ้โห เสียงอะไรวะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ย รถอย่างใหม่อะครับ น้องๆ หนูๆ